าวๆ บรรยากาศยิ่งพาหลอนมาก ผมจึงปลุกน้องชายขึ้นมานั่งเป็นเพื่อน เนื่องจากเปลี่ยวมาก กลัวทั้งคนทั้งผี พอน้องชายตื่นมา ก็ถามผมว่าถึงไหนแล้วทำไมมืดจัง ผมจึงบอกไปว่าถึงชัยนาทแล้ว เขาดูตกใจแล้วบอกว่าทำไม ทางมันดูแปลกๆ ไม่มีรถเลย พี่หลงหรือเปล่า ผมบอกว่ามาถูกแล้วนะ ขับตามป้ายมาเรื่อยๆเนี่ย ช่วงที่กำลังเพ่งเส้นทาง เพราะผมเปิดไฟสูงตลอดเนื่องจากมืดและไม่มีรถสวนมาเลย นานๆจะมีมาสักคันหนึ่งค่อยปรับไฟให้ต่ำลง จังหวะนั้นผมเห็นถนนที่ผมกำลังจะขับไป มีสีแดงเหมือนคนทำสีหก หรือไม่ก็เลือดแบบแดงๆคล้ำๆกองใหญ่มาก สาดอยู่เต็มทั้งสองเลน ผมตกใจมากน้องผมก็เห็น